Hit to the Scent สวัสดีค่ะ มีใครที่ชื่นชอบกลิ่นกาแฟเป็นชีวิตจิตใจบ้างไหมคะ และอยากจะเอามาใส่เป็นน้ำหอมเพื่อเสริมบุคลิกของคุณ กลิ่นที่เราจะมาพูดถึงในวันนี้ มาจากแบรนด์ Stranger Parfumerie ซึ่งเป็นลายลูกของแบรนด์คุณ Prin อีกทีหนึ่งค่ะ เป็นแบรนด์คนไทยนะคะ กลิ่นนี้มีชื่อว่า SM Caf'e เราลองเข้าไปเปิดอ่านในเพจ Facebook ของ Stranger Parfumerie พิมพ์ตามนี้ลองเสิร์ชใน Facebook นะคะ เขาเหมือนให้คอนเซปต์ชื่อกลิ่นนี้ว่าเป็น Erotic SM Caf'e ไม่รู้ไปได้แรงบันดาลใจมาจากไหนใครรู้ประวัติของกลิ่นนี้ช่วยมาเล่าให้ฟังหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราลองมาสเปรย์กันเลยค่ะ ใครที่เป็นสายมินิมอลคงจะชอบดีไซน์ของขวดแบรนด์ Stranger นะ แล้วก็กล่องที่เขาใส่มาก็จะเรียบๆง่ายๆ เลื่อนเข้าเลื่อนออกอย่างนี้เลย กลิ่นเปิดมาเนี่ย มันเป็นกลิ่นกาแฟที่เรียวมากอะ ชัดมาก เท่าที่เราเคยลองน้ำหอมกลิ่นกาแฟมานะ อาจจะให้นึกถึงกาแฟจากเครื่องดื่มที่เป็น Americano อะค่ะ มันจะค่อนข้าง คลีนคลีนอะ ไม่ได้ใส่นมลงมา เป็นกลิ่นกาแฟที่คั่วชัดเตะจมูก ความคั่วความขมความหอมผ่านไปไม่นานน่ะ จากนั้นจะมีกลิ่นของ leather หรือกลิ่นหนังมาซ้อนรับอยู่ด้านหลัง มันทำให้เสริม character น้ำหอมและตัวคนใส่ให้กลายเป็นกลิ่นกาแฟที่เท่ ที่ unique แล้วก็ความแน่นของกลิ่น ขวดนี้เนี่ยเขาทำมาได้อย่างพอดีพองาม ไม่แน่นเกินไป ไม่อ่อนเกินไป คิดว่าใช้ได้ง่ายถึงแม้ว่าจะเป็นฤดูกาลไหนก็ตาม จะหน้าร้อนหน้าฝนหน้าหนาว อากาศ ไม่จำเป็นที่จะต้องเย็นมากถึงจะใช้ได้นะ กลิ่นมันไม่อึบไม่ทึบ ท่านจะนึกถึงอะไรก็คงนึกง่ายๆ อยู่ในคาเฟ่ช็อปอยู่ในร้านกาแฟที่ไหนก็ได้ ถ้าจะให้กลิ่นมันอภิรมย์มากขึ้นน่ะ ก็อยู่ในห้องแอร์ มันก็จะค่อนข้างหอมกรุ่นมากกว่าที่จะอยู่ข้างนอก มันจะชูกลิ่นกาแฟ Americano ที่เข้มๆอ่ะ ที่ซ้อนรองมากับหนังอ่ะ ให้มันชัดขึ้น คนคนนั้นอาจจะนั่งอยู่บนโซฟาหนัง แล้วก็มีเครื่องดื่ม Americano ตั้งอยู่ตรงหน้าเขา เขาอาจจะเอาแล็ปท็อป เอาโน้ตบุ๊กมานั่งพิมพ์งาน ด้วยความชิลๆ ฟังเพลง คลาสสิกที่เปิดคลอเคล้าไประหว่างทำงาน ของวันนั้น อาจจะเป็นวัน work from home ที่อยู่ในบ้านก็ได้ แต่ชงกาแฟกินเอง แล้วก็นั่งทำงานไปด้วย เป็นกลิ่นที่ใช้งานในออฟฟิศอะได้ง่ายมากๆค่ะ นอกจากความกาแฟที่ธรรมชาติ ความเครื่องหนัง มันเป็นเครื่องหนังที่ เราว่ามัน กาแฟกับหนังอะพอมารวมกันอะมันทำให้ความสาบความคาวของหนังอะ ดับลงไปเยอะอะแล้วทำให้หนังนั้นอะมันมีกลิ่นนวลกลมกล่อมมากขึ้น นอกจากนั้นเราว่ามันอาจจะมีกลิ่นของแบบพวกถั่วถั่วเจืออยู่เล็กน้อย มีใบยาสูบอ่อนๆ ไม่ได้เด่นมาก เท่าที่เราได้กลิ่นจากการดมเอาเองนะ มันจับได้ประมาณนี้เป็นกลิ่นกาแฟเท่ๆหนังๆ แต่เดี๋ยวพอไปดูโน้ตจะเป็นยังไง เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังค่ะ เรามาดูโน้ตที่อยู่บนขวดกันเลยนะคะ ขวดของเขาเนี่ย เขาจะบอกโน้ตมาอย่างละเอียดเลย ของแบรนด์นี้เนาะ ไม่ต้องไปแบบค้นหาอะไรนอกรอบให้ยุ่งยาก เท่าที่อ่านดูคร่าวๆอ่ะ มันจะเป็นกลิ่นโทน Coffee Leather Woody อะค่ะ เขาไม่ได้เรียงมาเป็น Top Middle หรือ Base Note นะคะ จะบอกเป็นเหมือนแบบ เป็นส่วนผสมมาเลย ได้แก่ Cashmeran Amber Tobacco Beeswax Coffee Absolute Leather Myrrh Cherry Cade Tonka Benzoin Vanilla Cedar Patchouli Lavender และ Rose ค่ะ กลิ่นนี้เป็นกลิ่น ความเข้มข้นแบบ EDP ขนาด 30 ml นะคะ ด้านล่างสุดก็จะเขียนว่า Made in Bangkok Cashmeran หรือว่าเป็นพวกมัสสังเคราะห์นะ ถ้าจำไม่ผิด กลิ่นโทนมัส มันไม่ค่อยชัดในขวดนี้นะ แต่มันอาจจะมาเพิ่มความติดทนให้กับกลิ่นแหละ ตัว amber เราว่ามันมาเพิ่มความลุ่มลึก ให้กับกลิ่นโดยรวม แต่ว่ากลิ่นของตัวอัมพันเองเนี่ยก็ไม่ได้ชัดนัก tobacco อันนี้มีแต่เป็นมาแบบบางๆ สบายๆ ไม่ได้เป็นใบยาสูบแห้งที่เตะจมูกมาก Bee Wax ขี้ผึ้ง อันนี้ก็พอจะจับได้ มันเป็นหางๆ หืนๆ นิดๆ ตรงปลายกลิ่น Coffee Absolute อันเนี้ยชัวร์อยู่แล้ว เพราะว่ามันเป็นกลิ่นกาแฟที่ค่อนข้าง real ค่อนข้าง clean อะไม่ใส่นม เป็นกาแฟ Americano ค่ะ Leather กลิ่นหนังนี่ก็ชัด Myrrh กลิ่นมดยอบยางไม้ ไม่ได้ชัดมากนะ Cherry Cake Tonka ก็ไม่ได้ชัดมาก มันจะอาจจะมีเรื่องชัดขึ้นมาหน่อยก็คือตัว tonka มันมีความแบบถั่วถั่วอวนอวนไอไออยู่เล็กน้อยค่ะ benzoin กำยาน ตรงนี้เราไม่ได้กลิ่นชัดนะ วานิลามันน่าจะกลมกลืนมากับกลิ่นถั่วถั่ว cedar patchouli กลิ่นไม้น่าจะมาเป็นรองพื้นตรงช่วง base อะตอนทิ้งไปแล้วสักประมาณ 4-5 ชั่วโมงอะค่ะ lavender rose อันนี้ไม่ได้กลิ่นเลย กลิ่นเนี้ยเท่าที่เราลองใส่จริงอะตัวกลิ่นกาแฟที่ว่า clean clean Americano คั่วๆหอมๆนั้นน่ะมันจะได้กลิ่นชัดจริงๆอยู่ประมาณแค่ 4 ชั่วโมงค่ะ หลังจากนั้นมันจะเป็นกลิ่นหนังนุ่มๆ นวลๆ เจือมากับกลิ่นไม้ปนถั่ว วานิลา อวนไอ อบอวน เป็น skin scent ยาวไปจนถึงอย่างต่ำก็ 10 ชั่วโมงอะอันนี้สำหรับแค่สักประมาณ 1-2 สเปรย์นะ ถ้ามากกว่านั้นเราว่าอาจจะอยู่ได้ทั้งวัน 24 ชั่วโมงเลย มันเป็นกลิ่นความฟุ้งที่แบบว่าพอประมาณพอดี ค่อนข้างใช้ได้หลายโอกาสอะค่ะ มาให้คะแนนกันเลย ความ unique ของกลิ่นนี้เนี่ย เราให้ไปเลย 10 เต็ม 10 ค่ะ เพราะว่ามันเป็นกาแฟเท่าที่ลองดมมา แต่มีความเท่ มีความดมแล้ว แบบว่าต้องแบบกลับมาตระหนักรู้ว่า เฮ้ย นี่เป็นกลิ่นกาแฟที่เราไม่เคยดมมาก่อนนะคะ ในแง่ของความซับซ้อน เราว่าก็ให้ 10 เต็ม 10 เพราะว่าหลังจากเลย 4 ชั่วโมงไปอ่ะ จากกาแฟมันก็จะกลายเป็นหนังกลั้วกับถั่ว แล้วก็มีไม้นวลๆอ่ะมารองรับ แล้วสุดท้ายอ่ะ มันจะเป็นไม้นวลๆ skin scent อยู่รอบๆ ความซับซ้อนก็เอาไปเลย 10 เต็ม 10 ในแง่ของความติดทน ก็ถือว่า 10 เต็ม 10 นะ ทำได้ดีเลย แต่มันก็ไม่ได้ทนจนน่ารำคาญนะ ถ้าเราฉีดแค่ 1-2 สเปรย์อะ บางกลิ่นนะทนเกินไปอะ แล้วเป็นกลิ่นทนแบบนี้ด้วยก็อาจจะเวียนหัวได้ แต่ด้วยความที่เขามีความพอดีในทุกทางอะ ก็เลยทำให้ทุกอย่างมันลงตัวค่ะ การกระจายสำหรับกลิ่นนี้เราว่าอาจจะให้สัก 8 เต็ม 10 เต็มที่น่าจะไม่เกิน สักไม่เกิน 5 เมตรอะค่ะ เพราะว่าจากโทนกลิ่นที่เป็นกาแฟหนังหรือไม้เนี่ย ความคาดหวังของคนอาจจะต้องแบบ100 เมตรพุ่งแบบบุมบุมบัมบัมทุกทิศทางกระจายเป็นระเบิดตู้ม แต่กลิ่นนี้มันไม่ใช่อ่ะ กลิ่นนี้ค่อนข้าง keep look สุขุมเยือกเย็นพอประมาณนะคะ เป็นผู้ชายหล่อเท่ที่ยังวางตัวได้ดีอ่ะ ไม่ได้หลั่นล้า friendly flirty ไปซะหมด คือเราโอเคกับการกระจายเท่านี้ แต่ถ้าพูดถึงความคาดหวังของ โทนกลิ่นอ่ะ อาจจะ drop คะแนนลงมาเหลือ 8 เต็ม 10 เรื่อง versatile หรือโอกาสการใช้งานเนี่ย เราให้ 9 เต็ม 10 อ่ะ มันเกือบเต็มแล้ว แต่ว่าก็ยังตัดการออกกำลังกายในที่แจ้ง กลางแจ้งออกไป การเล่น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เล่นฟิตเนสเบาๆในห้องแอร์อาจจะพอได้นะ แต่ต้องจำกัดสเปรย์มากๆเลย ถ้าจะออกกำลังกายต้องเป็นห้องแอร์ และเป็นกิจกรรมที่เหงื่อไม่ออกเยอะจนเกินไป แต่ไม่แน่นะ บางคนเคมีเหงื่ออาจจะเข้ากับกลิ่น กาแฟ Americano ปนหนังก็ได้ เนาะ ส่วนโอกาสอื่นอ่ะ จะเป็นน้ำหอมออกงาน ก็เสริมบุคลิก ให้เป็นคนที่ ดูน่าค้นหา กลิ่นนี้เป็นค่อนข้างยูนิเซ็กที่กลีนไปทางผู้ชายสัก 60-70% นะ คือผู้หญิงจะใส่ได้ไม่ติด แต่ว่ามันก็จะเป็นลุคของแบบผู้หญิงเท่ๆ ลุยๆ ไม่ติดสวยอะ แต่ถ้าผู้ชายใส่ก็คือจะเป็นผู้ชายที่เท่แน่ๆ หล่อแน่ๆ สุขุมด้วย ไม่ถึงกับหยิ่ง แต่ก็ยังวางตัว ยังรู้จักกาลเทศะ ยังมีความน่านับถืออะ มีความน่าเกรงใจ มันเป็นกลิ่น คนหล่อเท่แต่ยังมีความเป็นผู้ดีอะค่ะ ประมาณนั้นเลย ใครเคยใช้กลิ่นนี้แล้ว ได้อารมณ์ประมาณไหน ได้โน้ตที่เขาบอกมาเยอะแยะเนี่ย ที่ชัดเจนกว่าเราเนี่ย ก็เอามาแชร์กันได้นะคะ แล้วก็ขวดนี้เนี่ยเราไปได้มาจากร้าน Rebellion Lab and Perfume Bar เนาะ คำว่า Rebellion อะเราลองไปเปิดหาความหมายมันเหมือนแปลว่ากบฏอะเหมือนเป็นน้ำหอมกบฏน้ำหอมนอกเขาเรียกว่านอกกระแส ซึ่งเป็นน้ำหอมคุณภาพนิช ทุกกลิ่นเลยที่เราไปลองในร้านนั้นนะคะ แล้วก็เจ้าของร้านที่เขาเป็นหุ้นส่วนกัน ซึ่งไปแต่ละวันอะก็เจอไม่ซ้ำคนนะ แล้วก็ผู้ช่วยในร้าน เขาก็บริการดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็เป๊ะกลิ่นทุกกลิ่นสามารถหลับตาอธิบายได้ เราเดินไปหยุดตรงจุดไหนเขาก็อธิบายโน้ตกลิ่นได้หมดอ่ะ เก่งมากๆเลย ซึ่งร้าน Rebellion Lab and Perfume Bar เนี่ยมันอยู่ตรง เหมือนเป็น Community Mall หรือเปล่าไม่แน่ใจของคนจีนที่มีชื่อว่า Dragon Town เข้าไปครั้งแรกถ้าตามปักหมุดอะ ชื่อร้านอะอาจจะหายากนิดนึง แต่ถ้าหาเจอแล้วครั้งหนึ่งอะก็จะสบายค่ะ อาจจะยากแค่ครั้งเดียวเนาะ เข้าไปถ้างงๆก็ลองถามคนแถวนั้นดู หรือว่าลองหาเลขที่ ถ้าไปครั้งแรกนะ หาบ้านเลขที่ 188/67 มั้ง เดี๋ยวเราลองขึ้น insert ให้ดูนะ แล้วก็เข้าไปให้มันถูกล็อก เพราะตอนแรกอะเราเข้าไปผิดล็อก เราเข้าไปแบบสมมติมันเจอซุ้มประตู ทางเข้าอะ ถ้าเข้าไปในล็อกแรกอะจะผิด มันต้องกระเถิบไปอีกล็อกหนึ่ง ลำบากนิดหน่อยในการซื้อเนาะ นอกจากจะไปลองดม หลายๆแบรนด์ มีแบรนด์ของคุณ Prin ซึ่งแตกลายออกเป็น Stranger ปริศนา แล้วก็ ลาย Prin เองเนี่ย ลาย Exclusive เองเนี่ย ก็ยังมีแบรนด์ของคุณทาดา Perfumer แบรนด์ของสยาม 1928 ที่แตกลายเป็น Voyager แล้วก็ลาย Original หลักของเขา ค่ะ หลักๆมันจะมีอยู่ 3 แบรนด์ที่เป็น 3 หุ้นส่วนกันนะ ถ้าไม่ไปลองที่ร้าน ไม่ไปซื้อด้วยตัวเองที่ร้าน ที่อยู่ตรงซอยจุฬา5นะ ลืมบอก จุดสังเกตอีกอย่างคือมีแอมปาร์คกับสวนอุทยาน แห่งชาติ100ปีอ่ะ อยู่ใกล้ๆนะ ถ้าไม่ซื้อด้วยตัวเองก็คงจะต้อง เข้าไปในเพจ Facebook ของร้านเลยอ่ะ Rebellion Lab and Perfume Bar ตามนี้เลย หรือว่าเข้าไปที่เพจ Stranger Parfumerie อ่ะ เสิร์ชหามันก็ขึ้นง่ายอยู่ หรือจะเข้าไปในเว็บของคุณ Prin ลมรส ไม่รู้ออกเสียงถูกไหม Prin ลมรส rose .com แต่ว่าราคาที่อยู่ในเว็บ prinlomrose.com อ่ะ กลุ่มเป้าหมายอาจจะเป็นต่างชาติ มันจะขึ้นเป็นค่าเงินดอลลาร์ค่ะ นะ ลองไปดูแล้วกัน ใครเคยใช้กลิ่นโทนกาแฟที่มันเจ๋งๆ เด็ดๆ เท่ๆ นอกจากแบรนด์นี้ ก็มาเล่าให้ฟังมาแชร์ให้กันฟังได้นะคะ เพราะส่วนตัวก็ค่อนข้างมีประสบการณ์กับกลิ่นกาแฟ ไม่เยอะเท่าไหร่ แล้วก็เป็นคนที่ไม่ชอบดื่มกาแฟ คือร่างกายมี side effect ปวดหัว ใจสั่นกับกาแฟทุกชนิด แต่ชอบน้ำหอมกาแฟ แล้วไม่มีเอฟเฟกต์กับการใช้น้ำหอมกาแฟ คือรู้สึกว่าไม่รู้มัน lift up อารมณ์ แล้วก็ มันรู้สึกมันเข้มมันเท่อะน้ำหอมเนี้ย ใช้แล้วไม่เลี่ยนนะ ถ้าเขา blend ออกมาดีอะน้ำหอมโทนกาแฟ ลองมาแชร์กันได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่ดูกันมาจนจบ ขอบคุณทุกไลค์ทุก Subscribe ทุกคอมเมนต์ที่ผ่านมาค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ